สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทำผลไม้แช่อิ่มกันนะคะ ซึ่งผลไม้ที่ว่านี้ก็คือมะกอกน้ำแช่อิ่มนั่นเองค่ะ ภาพที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือต้นมะกอกน้ำนะคะ พอเก็บออกจากต้นแล้วนะคะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ เอามีดกรีดที่เนื้อเขาเป็นทางยาวนะคะ เพื่อที่เวลาต้มเสร็จแล้วจะได้นำเอาเมล็ดเขาออกมาง่ายๆ พอเสร็จแล้วก็นำมาต้มได้เลยค่ะ พอต้มเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็บีบเอาเม็ดเขาออกมาเลยค่ะ เราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแช่เขาไว้ในน้ำตาลหนึ่งคืนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลย รสชาติเขาจะเป็นลักษณะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เอาไว้ทานเล่นนี่อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ